สวัสดีครับ คนจริงใจเพชรสัปดาห์นี้นี่ วันนี้ผมก็บินมาถึงเกาหลี ใจกลางกลางนำวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเทคนิคการศัลยกรรมของเกาหลีว่าเป็นยังไงทำยังไงทำไมมันถึงได้เหนือกว่าที่อื่น แล้วมันมีเทคนิคอะไรกันบ้าง
The People คนจริงใจเพชรสัปดาห์นี้ พบกับข้อมูลเบื้องลึกในเรื่องการทำศัลยกรรม จากปากของเจ้าของสถาบันเสริมความงาม top three ของเกาหลี และทัศนคติในเรื่องการทำศัลยกรรมจาก Racing Model ชื่อดัง
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อินชอน International Airport ประเทศเกาหลี ผมกำลังรอรถนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาทีเดียวโอ้ หนาวก็หนาว ไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ต้องบอกนะครับว่าเรามาเกาหลีเนี่ย มาทำอะไรกัน ที่นี่ดังที่สุดทุกคนก็ต้องคิดถึงศัลยกรรมพลาสติกใช่ไหมครับ เอาล่ะ แต่สิ่งที่เรามากันวันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดากว่านั้นครับ เพราะว่าโรงพยาบาลที่เราจะพาไปนั้นน่ะติดอันดับ top three ของเกาหลี เป็นตัวแทนของรัฐบาลเกาหลีเวลาไป present งานในต่างประเทศต่างๆนะครับ เพราะว่าเขามีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาครับ เหล่าเซเลบริตี้ดารานางแบบ โอ้โห ผ่านการทำจากหมอที่นี่มาแล้วมากมาย เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่านางแบบที่เราจะสัมภาษณ์วันนี้เนี่ย เธอทำอะไรกับคลินิกที่นี่มาบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สถาบันเสริมความงามเฮอร์ชี่ สถาบันชื่อดังที่เรียกได้ว่าอยู่ในขั้น top three ของประเทศเกาหลี บริหารจัดการโดย ดอกเตอร์จังยังชุน เจ้าของและหัวหน้าศัลยแพทย์ ผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถและประสบการณ์ของสถาบันแห่งนี้ วันนี้เราจะมาร่วมรับรู้เบื้องลึกของการศัลยกรรมจากปากของเขาพร้อมๆกัน
I know like Korean
ผมก็ได้ยินมาเยอะแล้วนะว่าแบบเกาหลีเนี่ยดังเรื่องศัลยกรรม
like
แต่ไม่เข้าใจว่ามันต่างยังไงเหรอ
popular about plastic surgery, but I
ครับทำไมต้องเป็นเกาหลี
don't understand why have to be Korean, not Japan, not China, or why Korean is popular.
ทำไมไม่เป็นเยอรมันญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆก็มีทำกันครับ ทำไมต้องเกาหลีล่ะครับ
เกาหลีเป็นที่เดียวที่มีระบบเฉพาะทางที่ผ่านการตรวจสอบ
나라가 한국뿐이고 일본도 없어요. 그래서 어, 훨씬
ญี่ปุ่นยังไม่มีนะครับ
한국이
และนี่ก็คือโครงสร้างที่ทำให้ศัลยกรรมเกาหลีพัฒนาครับ
성형 수술에 대 해서 발 전을 할 수밖에 없 는 그런 구조다.
สำหรับ คลินิกศัลยกรรมที่เกาหลีนะครับราคาแต่ละ
Right, low level, middle level, or high level, like in in terms of the price,
ที่นี่มันต่างกันมากเหลือเกิน
and wh- why the price different?
อะไรทำให้มันต่างกันเหรอครับ
그 결국은 뭐
มันก็คงต่างกันไปตามความสามารถของอาจารย์
그 선생님 의 기 술이나 뭐 인지도 에 따라서 틀린 거죠.
หมายถึงหมอนะครับ
그래서 예를 들 면 똑 같 은
หรือเทคนิคของหมอ
가죽으로 만든 가방 도
ยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าหนังเหมือนกันเช่นฮาเมสก็แพง
에르메 스는 굉장히 비 싸고 구 찌나 뭐 샤넬 같은 그 바로 아래 또
กุชชี่หรือชาแนล ก็จะอยู่ระดับล่างลงมาหน่อย
그 밑에 더 또 이렇게 또 등지가
ส่วนล่างกว่านั้นก็จะมีอีก
빼 있 듯이 어 떤 레벨 과 뭐 이 런 것들 은 뭐 기술
มันเป็นเลเวลเลเวล ต่อให้เป็นของแบบเดียวกัน แต่มันก็จะต่างกันไป
또는 인지도 뭐 이런 거 에 따라서 상 품이랑 똑 같이
ไม่ว่าจะเป็น เทคนิคต่างๆระดับความนิยม
차별이 미치는 거는
มันเป็นไปตาม
시 장 논 리에 의해서 그렇게 되 는 거 고.
หลักของตลาดนะครับ
แล้ว คลินิกศัลยกรรมของที่นี่ครับ
Level of the potential of the price and everything.
จัดอยู่
What is the level in in Korean market?
ระดับไหน
เออจริงๆแล้วมัน
정확 하게 뭐
ไม่สามารถที่จะวัดเปรียบเทียบได้จากรายได้หรืออะไรเลย
뭐 매 출이나 이런 거하고는 비교가 되 는 것이 아니고 그거는 이 제 환자들 이나 아니면
อย่างคนไข้เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆก็จีน
쉽게 얘기 하 면 뭐 중국이나
มาเลเซีย
지금 뭐 말레 이시아, 인도네시아 이렇 게 여러 나라에서 오 면은
อินโดนีเซีย แล้วก็มีคนไข้จากหลายประเทศ
우리가 막 홍 보를 한 것도 있지만
จริงๆแล้ว เราเองก็ได้โปรโมทด้วย
내가 어느 정도 우리 허시 병원 이
แต่ว่าก็มีเรื่องที่ว่าคลินิกเราผ่าตัดดี
수술 도 잘 하고 또 어떤 서 비스나 뭐 이런 것들이 잘
บริการดีอะไรพวกนี้เป็นตัวเสริมด้วยครับ
뒷받침이 되기 때문에
เรื่องพวกนี้คนไข้ได้รับรู้
그런 게 알게 모르 게 이렇 게 다 알려져 있 는 거죠.
ถ้าจะมาถามว่าเราอยู่เลเวลไหน
이거를 뭐 레벨이 어느 정도다
เราคงตอบไม่ได้
이런 거 는 참 정하 기는 어렵 지만
ให้แม่นยำเป๊ะๆคงยาก แต่เรามองว่า
그래도 뭐 top class라고 자 부하고 있 다.
เราเป็น top class ครับ
เวลามีคนไข้
Patient
มาจากต่างประเทศนะครับขั้นตอนการ
have came here, so
ทำงานของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
what is the step they have to be done here?
또 뭐
คือพอ
해외에서 오면 전혀 이 제 불 편함이 없 이 입국
ลูกค้าเข้าประเทศมาเราก็จะมีบริการ Pick up
할 때 부터 공항에서부터 픽업 서비스 를 해서
ตั้งแต่ที่สนามบินเลยล่ะครับ
호텔 레지던스 그다 음 에
ตั้งแต่ Hotel Residence
호스터 care
เราก็จะมี
이런 그
พนักงานของโรงพยาบาลเราที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
통역사도 있고 또 잘 훈 련된 우 리 병 원에서도 그렇게 있 고 해서
ทำให้คนไข้
환자들 크게 불편 함이 없 게
ไม่ต้องลำบาก เราจะช่วยดูแลจนกว่าจะถึงวันที่เขาเดินทางกลับเลยนะครับ
출국 날 까지 우리가 잘 뒷받침해주고 있다.
And what what is the procedure before uh, they do the plastic surgery?
คือขั้นตอนก่อนการทำศัลยกรรมเนี่ยมันมีอะไร บ้างครับ ช่วย เล่าหน่อยว่าโอเคก่อนทำเนี่ยมันมีขั้นตอนต้อง
What is the consulting or who, what kind of
เตรียมตัวยังไงทำอะไร บ้างให้คำปรึกษายังไงบ้างล่ะครับ
you do for the patient?
상담은 뭐 이 제 환자의 need를 이제 충분히 들어 본 후 에
การให้คำปรึกษาส่วนมากเราก็จะต้องฟังเรื่องของคนไข้ให้เข้าใจดีพอก่อน
그 환자의 적절 한 수술 인지 아닌지는 내가 다 시 recommend를 하 고
แล้วก็มาพิจารณาว่าการผ่าตัดนั้น
그다음에 환 자가 인지 하 지 못했던 걸 내가 또
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับคนไข้
지 적을 해서 환 자하 고 이제
และผมก็จะชี้จุดที่คนไข้นั้นนึกไม่ถึง
충 분한 상담 후에 수 술을 결 정하 고
แล้วค่อยตัดสินใจทำการผ่าตัด หลังจากที่คุยกันให้เพียงพอเรียบร้อยแล้ว
수술이 결정이 되 면 환자의 뭐 만 족도나
พอถึงกำหนดการผ่าตัด
그다음에 무엇 보다 중요한
เราก็ต้องใส่ใจไม่ว่าจะเป็นด้านความพึงพอใจของคนไข้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยครับ
안전, safety 이런 거 를 굉장히 신경 써서.
And for the consulting and
แล้วคลินิกที่ นี่เนี่ยครับ มีกระบวนการพิเศษอย่างไรในการดูแล
yes, I know. After what is the special for your clinic that take care after they do
คนไข้หลังการทำศัลยกรรมไปแล้วครับ
plastic surgery?
그러니까 이제 수 술이 이제
หลังการผ่าตัดเสร็จ
끝나고 나면 저희 병원 에 있는 스태프하 고
พนักงานและล่ามของเรา ก็จะคอยอยู่ข้างๆตลอด
또 통역 하시는 분들이
แล้วก็มีการ pick up ไปรับไปส่ง
이제 완전 히 뚫 깰 때까지 옆에서 상주하고 있고
จนถึงโรงแรมที่อยู่
또
แล้วเราก็มีเครือข่ายในการติดต่อเวลาฉุกเฉินด้วย
어 계 시고 있 는 어떤 호 텔 거기 까지 이렇게 픽업 서 비스도 충분히 해주 고
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคนไข้
그래 가지고 비상 연락 망 같은 거 다 갖추고 있기 때문 에 환자에게 어떤 문제 가 있으면
เราก็จะมีระบบที่สามารถติดต่อ ไปยังคุณหมอเจ้าของไข้
바로 바로
ที่ผ่าตัดโดยตรงทันที
수술한 집도한 선 생님까지도 direct
ทำให้
notify가 되는 그런 시스템을 갖고 있어 서
ตอนนี้ยังไม่มีการ complain ใดๆ
아직까 지는 큰 불편 없이 사고 없 이
และไม่มีอุบัติเหตุอุบิเหตุใหญ่ๆอะไร
ก็อย่างที่รู้มานะครับโรงพยาบาลนี้เนี่ยได้รับรองมา
Heard that about free
จากรัฐบาล
support by the government and get the certificate from the government
เนี่ยผมอยากทราบว่ารัฐบาลเขารับรองอะไรให้บ้างเหรอครับ
받으셨고 또 어떻게 그렇게 되셨는지.
어, 우리가 지금 강 남구 가 의 료 관광 특구 라 는
เอ่อเขตกังนัมเนี่ย ก็เป็นเขตพิเศษนะครับด้านการท่องเที่ยวทางการแพทย์ของเกาหลี
돼 있 는데 그래서 모든 해외 환자들 도 대부분 강 남, 서울시의 강 남구 쪽에 이렇게 많이 환 자들이 오 는데 의료 관광 특구가 있 는데
คนไข้จากต่างประเทศเองก็จะมาเขตกังนัมเยอะ นะครับซึ่งเป็นเขตพิเศษด้านการท่องเที่ยวทางการแพทย์
그 게 그 중에 서도 이 제 어, 해외에 많이 알려져 있는 서울시 의 그 중에 강남구에
ซึ่งเป็นที่รู้จักไปยังต่างประเทศ ในโซล
이렇게
ในเขตคังนัม
성형외과가 많 이 밀집해 있습니 다.
เป็นเขตที่
그래 서
มีคลินิกศัลยกรรมรวมตัวกัน
이제 그 중 에서 특별하게 기술 도 있 고 명망도 있 고
ในบรรดานั้นก็มีที่เทคนิคดีๆ
어, 잘 알려진 그 런 병 원들을
ชื่อเสียงดีๆ ซึ่ง
구청에서
ทางสำนักงานเขตเอง
선택을 해 서
ก็ได้คัดเลือก
그
ได้กำหนด
이렇게
แล้วก็ของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในนั้น
지 정을 하는데 저희 병원도 그런 병원 중에 하나고
แล้วเราก็ได้ร่วมกับสำนักงานเขต
어, 또 강남구 에서 진 행하는
กังนัม
해외 관광
ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน
의료 마케팅도 우 리가 같이 나 가서
marketing การท่องเที่ยวทางการแพทย์
뭐 투어도 하고
ทำทัวร์ด้วยแล้วก็เปิดเผยเทคนิคด้วย
우리 기 술도 알 리고 뭐 이렇 게 그런 활동을 많이 합니다. 그래서
เราทำกิจกรรมมาก
어느 정도 이 제 서울시나 대한민국 이 원 하는 그런 의 료 관광 분 야에 대한 활동 을 저희들이 굉장히 많이 했기 때문에
ซึ่งเราได้ทำกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวทางการแพทย์ มากในระดับ ที่ทางประเทศเกาหลีต้องการ
그런 것 들을 인정을 받아서 그리고 실제로 수술의 결과나 환자 수도
เราเลยได้รับการยอมรับ และเราก็มีผลการผ่าตัดกับจำนวนคนไข้ที่เยอะ
굉장히 많기 때문에 강남구 에서 그런 걸 지정해 줬고
ทำให้ทางเขตคังนำเลือกเรา
또 정부기관 에서는 어, 보건복지부 산 하에 있 는
แล้วเรา ก็ยังได้รับรางวัลจากทางกระทรวงสาธารณสุข
어 뭐죠 이게 그 우리가 성과금 보건산업대상 그걸 병원
และสวัสดิการ และในยุคของรัฐบาลพักคึนเฮ
저희가 수상을 했 고 또 현 정부의 박근혜 정 부 시절에
จริงๆก็ก่อนที่เขาจะได้รับเลือกตั้งเนี่ย
어, 대 통령 이
ทางเราก็ได้เป็นทีมหัวหน้าคณะทางด้านการแพทย์
어, 당선되기 전이지 이게 당선되기 전에
ที่ได้ทำหน้าที่หลายๆอย่าง
저희가 이 제
ก็เลยได้รับรางวัลมาด้วยครับ
저희가 의료분과위원회 위원장 역할을
Good, good, good.
음.
And another thing is I know like we have a lot of like Korean celebrity or model do that
ก็ผมได้ยินมาว่าแบบคนดัง ดาราเซเลบของเกาหลีทั้งหลายเนี่ยมาผ่าตัดทำศัลยกรรมที่นี่กันมากมายผมอยากรู้ จริงๆทำไมเขาถึงต้องเลือก
plastic surgery here.
ที่นี่ล่ะครับ
Here. 왜 여기를 골랐을까요?
음.
자랑하셔도 될 것 같아요.
음.
อืม
이제
จริงๆแล้ว
사 실 어, 그 렇게 많은 사 람 들, 많은 연예인들 이 와서 하 는데 사실 일일이
เรื่องที่ดาราคนดังจำนวนมากนะครับที่มาทำการศัลยกรรมนั้น
거명할 수는 없습 니다.
ไม่สามารถที่จะพูดถึงได้เลยนะครับ
왜냐하 면 그 사람들의 프라이버 시이기 때문에
เพราะว่ามันเป็น
그 지적을 할 수는 없고
เอ่อเขาเรียกในเรื่องของความเป็นส่วนตัว
대신 이 제 저희 병원에 왔 다 가신
ของเขา
어, 유 명 한
แต่อย่างของโรงพยาบาลเรานี่
뭐 아이돌도 있 고 뭐 유명한 액터도 있고 뭐 이런 사람들이 사진 만 있죠.
ก็มีไอดอลที่มีชื่อเสียง ดาราที่มีชื่อเสียง
그래서 그래서 비 공개로 그 냥
เรามีแค่รูปครับ
그 분 들의 동의 하 에
แล้วเราก็ได้เก็บเป็นแบบ
우리가 사진 을 찍 고 이렇게
ไม่เปิดเผย โดยได้รับการยินยอม
그분들이 오는 이유는
ในการถ่ายรูปจากเขา
딱 한 가지 입니다. 그 냥 자기들은 이 제
สำหรับพวกเขาหน้าตา
어떻게 보면 얼굴 도 굉장히 중요한
ถือว่าเป็นสินค้าที่สำคัญ
상품 이기 때문에
ดังนั้นการที่เขาเลือก
검 증되 고 확 실하게 믿을 수 있는 그런 병원을 선택하는 거 는 그 사람들 은 당연한, 그 사람들 입 장에서는 당 연한 것이기 때문에
โรงพยาบาลที่ได้รับการตรวจสอบ แม่นยำ และเชื่อถือได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในมุมมองของพวกเขา
어, 그런 면 에서는 저 희가
เราก็ถือว่า
어느 정도 이렇게 인정을 받 고 있는 거라고 생각을 합니다.
เราได้รับการยอมรับ จากพวกเขาครับ
เกาหลีดินแดนแห่งการศัลยกรรม ประเทศที่เป็นฝันของสาวๆหลายๆคน หนึ่งในสถาบันเสริมความงามชั้นนำของประเทศ นั่นคือ สถาบันเสริมความงามเฮอร์ชี่ ที่เพียบพร้อมในทุกขั้นตอนของการบริการ เรียกได้ว่าเป็น top three ของเกาหลี มีดารา ศิลปิน และคนดังมากมาย ที่เป็นผลงานอันน่าทึ่งของดรจังยังชุน หนึ่งในนั้นได้แก่ Racing Model ชื่อดังของเกาหลี จองจูมี ซึ่งวันนี้เธอจะมาเป็นตัวแทนตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการศัลยกรรมกับเรา
사와디카. <laughs> 안녕하세 요.
สวัสดีค่ะ
안녕하세요. 네,
ดิฉัน
저는 레이스 모 델 정주미입니다.
Racing Model จองจูมีค่ะ
만나서 반갑 습니 다.
ยินดีที่ได้พบค่ะ
아, 이렇게
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาถ่ายทำแบบนี้ค่ะ
촬영을 하게 돼서 너무 영광이 고 요.
อืมวันนี้นะคะ
음, 오 늘 어 떤 말이 든 그냥 솔 직하게 말씀드 리도록 하겠 습니다.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดิฉันก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาค่ะถ้างั้นเริ่มเลยนะคะ
이제부터 시작 할게요. 저의
ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าอาชีพของดิฉันคือโมเดลค่ะ
어, 제 가 한 직업 이 모 델로 잖아요. 그래 서 모 델을 하면서 사진 을 찍
เอ่อเวลาทำงานโมเดลก็จะต้องโดนถ่ายรูปหรือว่าได้ถ่ายวิดีโอ
동영상 촬영을 하게 될 때 계속 어,
ฉันก็
그 모습 이 계속 안 좋은 모 습,
จะกังวลว่ารูปลักษณ์ของฉันที่ไม่ดีที่ไม่สวยจะถูกถ่ายออกมานะคะ
안 이쁜 모습 이 표 출이 되는 게 좀 고민 이어서
คิดไปคิดมาว่า
고 민 고 민하다가 성 형수 술을 하면 어 떨까라는 생각으로
ถ้าลองทำศัลยกรรมดูจะเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจทำค่ะ